สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง เค ซี เอ นะคะ วันนี้นะคะถือได้ว่าเป็นฤกษ์ดีวันหนึ่งนะคะ ที่เราจะมาดูบรรยากาศการรับรถนะคะ วันนี้ทาง เค ซี เอ นะคะ มีส่งมอบรถให้กับเกษตรกรชาวไร่อ้อยผู้เชี่ยวชาญนะคะ ที่อำเภอบ้านโป่งนะคะ จังหวัดราชบุรีนะคะ เดี๋ยวเรามาพบกับเกษตรกรท่านนี้เดี๋ยวให้ให้เกษตรกรท่านนี้แนะนำตัวเลยค่ะ
ครับผมชื่อนายสำเริง ตันทเตมี เป็นชาวไร่ เอ่ออยู่ตำบลเขาขุงอำเภอบ้านโป่งราชบุรี วันนี้ ที่ได้ตัดสินใจซื้อรถของ เค ซี เอ นี่เพราะเห็นประสิทธิภาพการทำงานของรถ เค ซี เอ ที่นำเข้ามาจากบราซิล ในหีบที่แล้วเลยหีบนี้เลยตัดสินใจซื้อ รถ เค ซี เอ เพื่อ จะได้ ตัดผลผลิต ให้ทันแก่ฤดูการผลิตครับผม
แสดงว่า เอ่อเหตุผลหลักๆที่พี่หนึ่งเลือกใช้เอ่อรถตัดอ้อยของ เค ซี เอ นะคะ อย่างหนึ่งก็คือเรื่องคุณภาพใช่ไหมคะพี่หนึ่งคะ
คุณภาพแล้วก็การ service
อืมค่ะ
โทรโทรปั๊บไม่เกินครึ่งชั่วโมงช่างก็ถึงแล้วครับ ก็อยากจะแนะนำชาวไร่ ที่จะมองหารถตัดอ้อยคือ เค ซี เอ เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของการตัดสินใจครับ ที่จะเลือกซื้อรถตัดอ้อยคุณภาพ
เอาละค่ะ เราไปดูบรรยากาศนะคะของการรับรถตัดอ้อยกันเลยนะคะ ก่อนส่งมอบรถนะคะ เราจะมีช่างผู้ชำนาญการด้านรถตัดอ้อยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตให้ช่างผู้ชำนาญการแนะนำตัวด้วยค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมอาทิตย์สมประสิทธิ์ครับ ผู้เชี่ยวชาญรถตัดอ้อยของ เค ซี เอ นะครับ ก็วันนี้เราจะมาแนะนำให้กับ ลูกค้าว่า ส่วนไหนทำงานยังไง แล้วก็การตรวจสอบเบื้องต้นเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ส่วนใดทำหน้าที่อะไรนะครับ ก็ก่อนอื่นเรามาดูในส่วนของห้องปั๊มนะครับ ซึ่งเป็นส่วนห้องกำลังในการ ส่งน้ำมันไปกับ มอเตอร์อื่นๆนะครับ ก็เดี๋ยวเชิญลูกค้าดูในส่วนห้องปั๊มนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของห้องปั๊มนะครับ ห้องปั๊มก็จะมี ชุดชุดปั๊มที่ไว้ใช้สำหรับเดินล้อนะครับ ก็จะมีล้อซ้ายและล้อขวานะครับ ก็จะใช้ปั๊มสองตัวนะครับ ตัวที่เปิดใช้เปิดระบบนะครับ ก็จะมี ปั๊มตัวใหญ่นะครับ เป็นเป็นตัวเปิดระบบทั้งหมด แล้วก็ชุดตัวเล็กจะเป็นชุดเปิดกระบอกนะครับ ครับ ก็ ก็ให้เราจะต้องมาดู จุดรั่วซึมในในห้องปั๊มด้วยครับ แล้วก็เวลาแรงดัน ตกหรืออุปกรณ์ไม่ทำงาน เราก็สามารถมาตรวจสอบแรงดันของปั๊มที่จ่ายน้ำมันออกไปณจุดห้องห้องห้องเช็คปั๊มนี้ได้นะครับ ก็ก็เดี๋ยวเราไปในส่วนของ อ่า อุปกรณ์หลักๆอีกอีกสัก สองสามชิ้นนะก็จะมี ในชุดของสับท่อนนะครับชุดของสับท่อน ในชุดของสับท่อนก็จะมีมอเตอร์ของสับท่อนนะครับ อยู่ด้วยนะครับ ซึ่งก็จะเป็นชาลินหมื่นนะครับ ก็ ในในส่วนของมอเตอร์ก็จะอยู่ด้านซ้ายของตัวรถนะครับ แล้วก็ แล้วก็ด้านในนะครับ ด้านในจะเป็นใบมีดชุดใบมีดที่ใช้สำหรับสับท่อนอ้อย แล้วก็ ในส่วนของพัดลมนะครับ พัดลมพัดลมใหญ่ที่เอาไว้ทำความสะอาดท่อนอ้อยนะครับ ก็คือโดย ดูดใบออกไปนะครับ ก็ตรวจสอบที่พัดลมใหญ่ตรงนี้ แล้วก็จะมีชุดสวิตช์ก็คือใบพัดลมนะครับใบพัดลมด้านใน คือถ้าเกิดอาการสั่นหรือ แกว่งหรือใบพัดลมฉีกหรือทำความสะอาดไม่ดีเนี่ย เราให้เราทำการเปลี่ยนใบพัดลมนะครับ แล้วก็ในส่วนของสะพานนะครับ ในส่วนของสะพานนะครับ เราก็จะ มันเป็นส่วนสำคัญในการลำเลียงอ้อยเข้าไปสู่รถบรรทุกนะครับรถบรรทุก ก็ ส่วนนี้ ก็จะเป็นชุดลำเลียงเราจะดูชุดชุดโซ่โซ่โซ่ลำเลียงนะครับ แล้วก็ใบสะพานลำเลียงที่ที่อยู่กับชุดหางสะพานนะครับ แล้วก็ดู ลักษณะการทำงานครับ แล้วก็ ถ้าใบสะพานห่างหรือชิดเกินไปให้เราทำการปรับตั้งนะครับ ครับในส่วนของสะพานก็เสร็จเรียบร้อยครับ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของตัดโคนนะครับ ตัดโคนเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัดโคน ครับในในส่วนในส่วนของ ก่อนที่เราจะเข้าไปดูในส่วนของตัดโคนเนี่ย เราก็จะมาดูในชุด เกลียวแบ่งอ้อยนะครับ ซึ่งจะทำหน้าที่ในการแบ่งอ้อยระหว่างแถวนะครับ แล้วก็ เก็บชุดเล็บด้านหน้าจะทำหน้าที่เก็บอ้อยที่ที่ล้มอยู่กับพื้นนะครับ ให้ขึ้นมาแล้วก็เกลียวทำหน้าที่ลำเลียงเข้าไปสู่ด้านในนะครับ ก็ แล้วก็จะมีชุดเกลียวแบ่งอ้อยจะมีฟังก์ชันพิเศษก็คือมีชุดตัดกระเถามาด้วยนะครับตัดกระเถามาด้วยซ้ายและขวานะครับ ด้วยกัน ครับ แล้วก็ อุปกรณ์ชิ้นต่อไปนะครับ ก็จะเป็นชุดน็อกดาวน์นะครับ ชุดโน้มอ้อยก็ทำหน้าที่โน้มอ้อย ถ้าอ้อยสูง แล้วก็ ล้มอะไรครับ ก็ให้ทำการปรับตั้งน็อกดาวน์โดยโดยโดยในห้องคนขับนะครับ ส่วนด้านในก็จะเป็นชุดชุดตัดโคนนะครับ ชุดตัดโคนอ้อย ซึ่งก็จะประกอบด้วยจานตัดโคนแล้วก็ใบมีดตัดโคนนะครับ ซึ่งจะประกอบ แต่ละจานจะมีใบมีดห้าห้าห้าใบนะครับ ก็เราก็ตรวจสอบความสั้นยาวของใบมีด ความคมของใบมีดขณะตัดนะครับ ก็ถ้ามันหักหรือ สึกหรอให้เราทำการปรับเปลี่ยนนะครับ ก็ ก็จุดจุดจุดสำคัญสำคัญก็เราก็จะ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้เราก็ คอยมั่นดูแลแล้วก็ ตรวจสอบจุดอัดจระบีต่างๆนะครับ ที่อยู่ในตัวรถ ครับ ก็อันนี้ก็จะทำให้เครื่องจักรสามารถทำงานได้โดยมีมีประสิทธิภาพ แล้วก็ไม่เกิดการหยุดการทำงานระหว่างหน้าหีบครับ
สุดท้ายนี้นะคะ ขอฝากช่อง เค ซี เอ ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ